สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ วีรกรรมของนวลจันทร์นะคะ ก็เมื่อคืนเมื่อคืนนี้นะคะ นวลจันทร์คาบลูกเอาไปไว้ที่เพื่อนบ้านมานะคะ ซึ่งเพื่อนบ้านของเราก็ไม่ค่อยถูกกับเรา อ่ะทีแรกเราเราสักประมาณห้าโมงเย็น นวลจันทร์ก็คาบเอาไปไว้กับ ดงผักบุ้งที่อยู่ในที่เขานอกรั้วเรา แล้วก็ไปเห่าเขาทั้งคืนเลย แล้วก็เอาไอ้ดำไปด้วย ไปสองคนกับไอ้ดำมา เสร็จแล้วก็ไม่ยอมเข้าบ้าน เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมคาบลูกกลับ พอถึงวันนี้เราๆเที่ยงคาบเอาเข้าไปไว้ใน เล้าหมูเขา แต่เล้าหมูเขาไม่ได้เลี้ยงหมูแล้ว ก็คือแบบโกรธมากเลย ตั้งใจแล้วว่าจะไม่เลี้ยงเลย วันนี้โกรธมากๆ พอตกสักประมาณบ่ายสาม ใจอ่อนนะคะ ทนคิดถึงไอ้ดำไม่ไหว ก็เลยต้องไปขออนุญาตข้างบ้านเขา เข้าไปในบ้านเขา เข้าไปข้างเล้าหมูเขา มันอยู่ในดงผักบุ้งข้างเล้าหมูเขา มันเป็นแอ่งน้ำอยู่ มันจะเย็นนะคะ ก็เลยไปเอาไอ้ดำกลับมา แล้วก็เลยล่ามไว้เลย โอ้โห มันป่วนได้ใจมากเลยนวลจันทร์เนี่ย วีรกรรมวันนี้เนี่ยมันสุดยอดจริงๆ ไม่ค่อยถูกกับเขา แต่ก็เอาคาบลูกเข้าไปเลี้ยงในที่ของเขา เอาไปไว้ข้างๆเล้าหมูเขาเฉยเลย คือถ้าเขาไม่ทุบออกมา เขาปล่อยให้เลี้ยงไอ้ดำมาจนถึงบ่ายวันนี้นี่ก็บุญเท่าไหร่แล้ว ดูทำนิสัย นี่จ้ะ มันด่าแล้วให้มันแล้วมันก็ยิ้ม ส่วนลูกๆของโพนี่นะคะ ไอ้เจ้าบาวนี่ อ่ะ แล้วก็เจ้าไอ้ทองดี ไอ้ที่นอนหงายท้องอยู่สองตัวในคลิปของเมื่อคืน วันนี้ก็ก่อวีรกรรมค่ะ ไปคาบไอ้โต้งเน่าจากไหนไม่รู้ เอามาที่ข้างบ้าน ก็ต้องไล่เคลียร์ไล่เก็บเอาไปทิ้งนะคะ วันนี้ เหนื่อยมากๆเลยกับการเลี้ยงหมานะคะ แต่ก็นั่นแหละ วันนี้ก็เลยไม่ได้ให้กินข้าวเช้า ให้กินข้าวเย็นมื้อเดียวเลย ทำโทษนะคะ นี่เอาข้าวเมียเหลือไปกินไหม เออ ข้าวเมียเหลือไปกินไป กลัวเมียกัดเหรอลูก แต่นี่นะคะ ถ้าใคร เลี้ยงหมาก็จะเจอปัญหา บางวันมันก็ดีนะคะ บางวันมันก็ไม่ได้ดื้ออะไร เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่าย แต่บางวันมันก็มีแบบเนี่ยแหละ สร้างวีรกรรม ไปไปมันก็สร้างวีรกรรมอย่างนี้นะคะ แล้วดูสิ นี่ถ้าไม่คิดถึงไอ้ดำนะ ไอ้ดำ ไอ้ดำมันร้องอยู่ในดงผักบุ้งตากแดดนะ จะไม่เอาเข้าบ้านเลย ปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ต้องไปบากหน้าไปขอ ขอร้องเขาอีก ขอเขาไปเก็บลูกหมาอีก มันใช่เรื่องไหมเนี่ยนวลจันทร์ โอ้โห ไม่ต้องมายิ้มเลย ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็นี่กินข้าว ข้าวหก เกลือนเลย เดี๋ยวมดกัดลูก เดี๋ยวต้องเอาไม้กวาดมากวาดให้อีก เนี่ย เลี้ยงสุนัขนะคะ ต้องใส่ใจไม่ใช่เลี้ยงง่ายๆ ทั้งอาหารทั้งกวาดพื้น แล้วก็ไปในบ้านเพื่อนบ้านไปในบ้านคนอื่นก็ต้องตามไปเก็บมาเนี่ย ต้องเอามาล่ามไว้อย่างนี้เลย ถ้าไม่ล่ามนะ เดี๋ยวไปในบ้านเขาอีกทีนี้ ทีเนี้ยเขา ไม่ได้ให้เข้าไปเอาไอ้ดำนะ ทีเนี้ยเขาทุบออกมาเลยแหละนวลจันทร์ อย่าเชื่อไปนะลูก โอ้ไอ้ดำนี่มันก็ทีแรกนึกว่า ไอ้ห่าโดน มุด จมโคลนตายไปแล้วหรือยังไงนะคะ แต่ก็ยังไม่ตายค่ะ ไอ้ดำยังอยู่ แล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นหน่อยด้วยนี่ ไอ้ดำ สรุปว่าตัวนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยก่อเรื่องนะคะ ธรรมดาดึกๆแล้วเที่ยงคืนนี่ออกไปกวดเขาบนถนนเหมือนกัน แต่พอเที่ยงคืนนี่นะเวลาอื่นไม่กวดด้วยนะ เที่ยงคืนนี่รถใครผ่าน มาตอนแถวแถวข้างบ้านนี้ กวดตับแลบเลยไอ้ตัวนี้ อย่างอื่นดีหมด ยกเว้นกวดรถ แต่ไม่เคยกัดใครนะคะ หมาไม่เคยกัดใคร จะชอบ ตัวนี้นิสัยไม่ดีเรื่องเดียวเรื่องกวดรถอะพอด่าแล้วเห็นไหม พอบ่นหน่อยไปแล้ว ยิ้มด้วยนะ มันรู้นะคะเนี่ย มันรู้ภาษาคน นี่นะคะ ถ่ายสภาพ ไอ้บาวนี่ที่ไปคาบไก่เน่ามาให้ดู บาวนี่ ไปคาบไก่เน่ามา เป็นไงอิ่มไหม ข้าวไม่ต้องกินเลยกินไก่เน่า หอมเลย ต้องทำโทษนะคะ ถ้าไม่ทำโทษนี่ไม่เข็ด นี่ ก็เลยต้องจับล่ามเหมือนกัน เพราะว่าถ้าไม่จับล่ามก็เดี๋ยว ไปเอาไก่เน่ามาอีกรอบหนึ่ง ปล่อยแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ปล่อยแล้วซน ซนมากๆเลย ซนเป็นลิงเลยตัวนี้ เห็นอะไรไหมคะทุกคน ไอ้นี่แหละ ไปกับน้อง ไปพากันเอาไก่เน่ามา นี่ เป็นไงมั่ง ดูหน้าตาของมันสิคะ มันสลดไหม สลดไหมไปเอาของเน่ามาเนี่ย สำนึกผิดมั้งหรือเปล่า โอ้โห แต่ละตัวสร้างวีรกรรม ให้แม่ทำ เอาว่าคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบ่นนิดนึงนะคะ วันนี้แบบ โอ้โห เหนื่อยกับไอ้พวกนี้จริงๆ